โอเคค่ะ จากที่การบ้านที่เราทำมาที่เราเขียน Verb ช่อง 3 เปรียบเทียบ Verb ช่อง 1 กับ Verb ช่อง 3 คราวนี้เราจะมาลองใช้จริงให้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูอย่างเช่นข้อ 1 เนี่ยเขาบอกว่า โทษค่ะ เขาบอกว่า ich gehe in den Supermarkt ฉันน่ะไปซูเปอร์มาร์ทนะคะ wir brauchen พวกเราต้องการจุดๆ ich habe doch schon alles gekauft ฉันซื้อทุกอย่างมาหมดแล้ว แบบนี้ค่ะ ให้เราจับคู่ นะคะ เดี๋ยวลองอ่านคำข้างบนก่อนว่ามีอะไรบ้าง ลองอ่านคำข้างบนให้ครูฟังนิดนึงค่ะ
Lernen, Schreiben, Kaufen, Spielen, Treffen, Kochen, Sagen, Lesen, Essen.
คำพวกนี้เดี๋ยวเราต้องเอามาเปลี่ยนเป็น Verb ช่อง 3 ให้หมดนะคะ แล้วก็วางไว้ส่วนท้ายของประโยค ส่วนด้านนี้เราก็ต้องเลือกเป็นพวกเซตพวก haben ทั้งหลาย แล้วก็ผันให้เข้าตามประธาน อย่างเช่นข้อ B เนี่ยเขาบอกว่า Kinder เด็กๆ kommt zum Mittagessen มากินข้าวเร็วนะคะ แล้วเขาถามว่า was du heute มันก็ต้องถามกลับไปว่าคุณทำอะไรล่ะวันนี้ นั่นก็คือ was hast du heute gemacht แบบนี้ค่ะ
อืม
พอ gemacht ใช้แล้วใช่ไหม เราก็ตัดจากข้างบนทิ้งว่าแบบ machen ใช้แล้ว อ๋อ gemacht ไม่มีเราก็ต้องเป็น gekocht ทำกับข้าวอะไร ตรงนี้เป็น gekocht
ค่ะ
ก็ใส่ไปแบบนี้ค่ะ ลองข้ออื่นด้วย
Gekocht.
แล้วก็ตัดคำว่า kochen ออก
ข้อสี่ Sprichst du Englisch? Ja, ich spreche. ใช่ไหม
เขาบอกว่า sprichst du English คุณพูดภาษาอังกฤษไหมใช่ไหมคะ เขาบอกว่าพูด ฉันทำไมในโรงเรียน เราก็ต้องนึกก่อนว่าน่าจะเป็นแวบอะไรที่มาเติม เอาแวบอะไรมาเติมดี
Ich habe
อ่าฮะ
อืม Habe บ่สู Ich habe.
ใช่ค่ะ
Es ist die Schule. Le Lesen.
Lesen
Lernen.
Lern
Lernen.
แล้ว lern เนี่ยเราก็ต้องทำใน verb ช่อง3
Gelernt.
Gelernt ถูกต้อง
H K Yes, the book good. Is that book good? Ich weiß es nicht.
แบบหนังสือเล่มนั้นดีไหมเงี้ย Ist das Buch gut?
Ich habe es. Ich habe
ค่ะ
nicht mein Buch lesen.
Es nicht ทำไง
Gelesen.
Gelesen
Gelesen. Habe Wir gehen in Ich weiß es nicht. Ich lerne Töpfe schreiben. Ich treffe Töpfe.
เขาถามว่า Wie geht es Mariam มาเรียมเป็นไงบ้าง
Ich weiß es nicht. Ich อะไรนี่ Habe nicht. Ich habe sie lange nicht
อืม
getroffen.
Getroffen getroffen ถูกต้อง
Getroffen.
เรามี treffen lesen เราใช้แล้ว lernen เราก็ใช้แล้ว โอเค ต่อค่ะ อีกด้านหนึ่ง มีอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะ
อ้าว F H U S วะบอก
ยังไงนะคะ
มา Hast du es gehört? Ja, er hat ใช่ไหมครู
ใช่ค่ะ
Er hat
อันนี้ยังเป็น hat อยู่ เพราะว่าทุกคำที่ใช้ตรงนี้เป็น er hat หมดเลย
Ein Male Mai
เราก็ดูว่าเหลือตัวอะไรอยู่บ้าง
Spielen Gehört ตัวไหน
เขาถามว่าคุณได้ยินอะไรมาจากมาร์ชบ้างหรือเปล่า คือได้ข่าวกับมาร์ชบ้างไหม เขาบอกว่าได้ข่าวเขาอะทำไมเมื่อวานเมลมา
เมล
<laughs>
ไหนคือ geschrieben
เกเขาเขียนอีเมลใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นหยา er hat gestern E-Mail แล้วก็ทำไงเป็นเว็บช่อง3
Geschrieben geschrieben
เกชารีเบน
ค่ะ geschrieben
ถูกต้อง ถูกแล้ว
Gesch R I Ben Was hat ihr gestern Abend gemacht?
อืม
Wir haben haben wir haben ใช่ไหมคะ
Wir haben ใช่ค่ะ
haben Tennis Tennis gespielt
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 ใช่ เราต้องใช้เว็บช่อง3มาใส่
gespielt
ถูกต้อง
gespielt พี่จะเขียนไม่ค่อยถูกหรอกคุณ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆค่ะ เริ่มทีละอย่าง
Gespielt Möchten du einen Kuchen? Nein, danke. Ich habe schon
อืม
zwei Brötchen Essen gegessen Essen
Ich habe schon zwei Brötchen อะไรดี เมื่อกี้เราตัด gespielt ออกหนึ่งใช่ไหมคะ geschrieben เหลืออะไรเอ่ย
เหลือ Essen เกอะไรเนี่ยโอ้ยเกอะไรเนี่ย
เกอะไรเอ่ย Essen ต้องเป็นเกอะไร เปิดดูได้ ให้เปิดดูได้กัน
ไม่ค่ะต้องคิดก่อน
โอเค อ่ะได้
Gegessen โอเค
เกอะไรนะคะ
Gegessen
โอเค เก่งมาก
Gegessen ไม่เปิดดู <laughs> ต้องไม่ดู
<laughs>
ต้องไม่ดูครูต้องถ้างั้นมันจำไม่ได้ค่ะ
โอเค
Gegessen
ต้องแบบต้องนึกมันออกมาใช่ไหมคะ
เปิดดูแล้วไปเวลาไปสอบไม่มีการเปิดดูจำไม่ได้ตายแน่เลย
อืม
Was machst am Wochenende? Ich weiß es nicht. C C ตัวนี้คือ C อะไรเนาะ C sagen.
เขาบอกว่า was macht Lee am Wochenende ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอทำไม
Sie hat
Sie hat ถูก nichts ในที่นี้แปลว่า nothing ไม่มีอะไรเลย
Has gesagt.
Hat nichts gesagt เธอไม่ได้พูดอะไรเลย ถูกต้องค่ะ เก่งมาก nichts คือแบบ nothing อะไม่มีอะไรเลย อ่ะแปลว่านี้ได้แล้วเนาะ ครูไปต่อนะคะ ครูขอข้อ 18
Was
ตรง Nummer 18 อันนี้มันจะสลับระหว่างปัจจุบันกับอดีตนะคะ
müssen Sie?
มันจะมี present กับ perfect ก็คือปัจจุบันแล้วก็อดีต อันนี้จะถามถึงอดีต พูดเป็นอดีต อันนี้ตอบเป็นปัจจุบัน ทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นปัจจุบัน เพราะเขามีคำว่า jetzt เนี่ย ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้ครูบอกว่า lesen เรามีคำว่า lesen ใช่ไหม โจทย์ถามว่า hast du heute schon Zeitung มันมี hast แปลว่าตรงนี้ต้องเป็น verb ช่อง 3 ก็จะเป็น gelesen Nein, aber ich ไม่ แต่ตอนนี้ฉันอ่านอยู่ aber ich lese sie jetzt ตอนนี้เป็นปัจจุบัน เราก็ใช้เป็น verb ช่อง 1 ตรงอดีตเราก็ใช้เป็นโครงสร้างเดิมที่เป็น haben บวก verb 3 แบบนี้ค่ะ ลองดู 1 ข้อจะมี 2 tense
Hat die Pizza อันนี้คือคำถาม Geschmeckt Geschmack Geschmeckt Geschmeckt ใช่ไหม
อันนี้ hat die Pizza geschmeckt
Geschmeckt
ถูกค่ะ
ค่ะ Ja, natürlich. Pizza อ่า schmeckt doch.
พิซซ่า schmeckt ถูกต้อง
ไม่
พิซซ่าก็อร่อยเสมอแหละ
ค่ะ Haben Sie Haben Sie Herr Becker
อือหือ
die E-Mail schon gesch คำนี้แหละอ่านไม่ออก gesch
เก เกอะไรดูจากตรงนี้
เข็น
เกอะไรนะคะ
chicken
เกชิก เกชิก แค่เกชิกเฉยๆค่ะ
geschickt
verb ช่องสามเป็น geschickt
geschickt เหมือนส่งอะเนาะ geschickt
อืม
Nein, ich habe Nein, habe ich geschicken chicken
ไหน aber ich schicke มันเป็น
sie
ich ใช่ไหมคะก็ต้องเป็น ich schicke
เออ schicke ค่ะ ลบไอ้นั่นออกตัดเอ็น
อืม ใช่ schicke sie sofort
Sofort.
อืม
Hast du Angele schon getroffen
ต้องเป็น verb ช่องสามอ่ะนึกก่อนนึกก่อน
Getroffen treffen เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย treffen
มันเปลี่ยนรูปนิดนึง
Getroffen
getroffen อ่าฮะ
ค่ะ
เก่งมาก
Getroffen Habe ich treffe sie heute Nachmittag. Hast du die
ต้อง
Schlüssel schon Schlüssel finde gefunden
Gefunden คุณเจอกุญแจไหมใช่
Gefunden
gefunden
Gefunden.
ถูก
Nein, habe ich gefunden gefunden.
Gefunden
Nein, habe ich gefunden.
อือหือ
Gefunden โอเค ich ตัด n ออก
อันไหนอันนี้ก็เป็น ich finde เพราะ verb มันคือ finden นะไม่เกี่ยวกับ gefunden และ gefunden คือ verb ช่องสามมันเปลี่ยน
Ich finde
เรา ใช่พอเป็น ich ก็เป็นแค่ ich finde
ฟิน ว่า ต้องใส่ตัว I ค่ะโอ้โหตัว E
อ่า
อือฮึ
ไม่หมายถึงว่าตัวอะไรคะหมายถึงยังไงนะ
ไม่ Ich gefinden ถูกแล้ว
ich aber Ich finde ค่ะไม่มีเก๋แล้วไงไม่ใช่ verb ช่อง3
Finder Finden
ใช่ ich finde
ฉี่ อือฮึ น็อกโอเคโอ้ย โอเคครู
ได้ไหม
ได้ได้ได้ค่ะ
โอเคอ่ะลองดูสิคะมีคำไหนไม่ชัวร์บ้าง
นี่คำนี้แหละค่ะคำสุดท้ายนี่แหละ
finden เนี่ยเหรอคะ
พี่นึกว่ามันเอ้ามันก็ต้องพี่ตัด A A A พี่ตัด N ออกไง
อ๋อก็คือตัวนี้มันต้องมาคู่กับอันนี้ไง finden gefunden อย่างเงี้ยค่ะ
พี่พี่ตัด A
มันเป็น verb ที่
finden
เปลี่ยนรูป นะคะเปลี่ยนสระตรงกลาง
gefinden gefinden โอเคค่ะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวนะ
อือฮึ
จริงๆตรงเนี้ย ตรงที่เราทำเนี่ยค่ะ เราสามารถย้อนกลับไปดูได้นะให้เราเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้การบ้านไปว่าให้ไปขีดคำที่มันเปลี่ยนรูปเดี๋ยวครูค่อยให้การบ้านอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ19สักข้อนึงก่อนเดี๋ยวจะให้กลับไปทำเองด้วยลองทยอยดูข้อ19เนี่ยเราต้องเรียงประโยค เราต้องเรียงประโยคให้ได้อย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นประโยคบอกเล่าเนี่ยก็คือ verb haben อยู่ตำแหน่ง2ใช่ไหมคะแล้วก็ verb แท้อยู่ท้ายสุด อันนี้ต้องเติมเองอย่างเช่นเนี่ยเขาให้มาคำว่า am Morgen nicht Rolla frühstücken วันจันทร์เนี่ย Rolla ไม่ทานอาหารเช้า
ลอล่าลอล่า frühstücke nicht am Morgen
เราลืมตัว verb ช่วยของที่เป็น verb ช่อง3ไป
Frühstück gefrühstückt
ก่อนนั้นต้องมีอย่างอื่นก่อนค่ะ มีอะไรเอ่ยนึกนึกนึก
Gefrühstückt am Morgen ลอล่า
นึกนึก
Nicht gefrühstückt
มันต้องมีลอร่า
เรียง
ไม่ได้กินอาหารเช้าไม่ได้กินข้าวเช้า ลองนึกก่อน
ไม่ได้กินข้าวเช้า
ใช่
ก็คือไม่ก็คือ nicht ก็ไง
แต่เราต้องทำให้เป็น perfect ไงเพราะว่าการกินข้าวเช้ามันเกิดขึ้นไปแล้วมันเป็นอดีต
คุณยกตัวอย่างให้ดูหน่อยสิ
ยกตัวอย่างอันนี้ใช่ไหมคะ สมมตินะโครงสร้างที่เราเรียนไปที่เป็น
อืม
perfect มันต้องมี haben หรือ verb sein ใช่ไหมคะ ข้างหน้าเป็น subject ตรงนี้เป็นส่วนขยาย แล้วข้างหลังก็คือ verb แท้ อย่างข้อนี้ก็จะกลายเป็น Rolla hat am Morgen
Nicht
nicht
Frühstück
gefrühstückt
อืม
เนี่ยเราก็ต้องเพิ่ม haben ขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นรูปอดีตไง แล้วเราก็ต้องเพิ่ม verb ช่อง3ตามโครงสร้างอะค่ะ โครงสร้างที่เป็น haben บวก verb ช่อง3อะโครงสร้างของ perfect อะค่ะ
Clara hat
ใช่ เดี๋ยวให้ลองเรียง
Ganze Nacht regnet es ตัวนี้มันเป็น has er has es es ไม่ใช่ er has regnet
เอาไง
er a no Es hat zu regnet die ganze Nacht.
Es hat Es hat อันนี้ถูกแล้ว อะไรต้องอยู่ท้ายสุด
Regnet คุณครู
ท้ายสุด
Geregnet
ถ้างั้นอะไรก่อน
Geregnet Die ganze Nacht geregnet.
ถูกต้อง Die ganze Nacht ก็คือฝนตกทั้งคืนเลย
Hähnchen wir essen gestern wir haben Hähnchen gegessen.
ก็จะเป็น gestern เอา gestern ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ Gestern wir gestern haben wir
haben อืม Hähnchen
Hähnchen gegessen.
Gegessen
Am Wochenende 2 Stunden ที่เทนนิส เทนนิสนี่ชื่ออะไรเทนนิส 2 Stunden Tennis hast โอ้นี่คำสุดท้ายก็มี wir haben Zwei Stunden
เอ
am
อ
ค่ะ
เอาอันไหนขึ้นก่อน
อ่า พี่เอา wir ถูกไหมครู
ได้เอาเวียได้ค่ะ
Wir haben
อือหือ
am Wochenende
อืม
2 Stunden Tennis gespielt.
เทนนิส gespielt
ถูกบ่
ถูกค่ะ
ถูก
หรืออันเนี้ยจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ ก็คือสลับที่เอาเป็น am Wochenende haben wir
โอเค
สลับที่ได้ zwei Stunden Tennis gespielt ทุกอันเนี่ยสลับที่ได้หมดเลย อย่างข้อเนี้ย ก็อาจจะพูดใหม่เป็นก็ได้ว่า wir haben gestern Hähnchen gegessen อันนี้ก็เหมือนกัน อาจจะบอกว่า die ganze Nacht hat es geregnet สลับที่ได้นะคะ Rolla hat am Morgen หรืออาจจะเป็น
เก็บไหม
am Morgen hat Rolla nicht gefrühstückt แบบเนี้ย
อืม
ก็ได้สลับที่กันได้
Wir haben in Berlin
อืม
eine Wohnung gemietet.
Gemietet
Gemietet.
ใช่ค่ะ Wir haben eine Wohnung
In Berlin
in Berlin
gemietet.
Gemietet ถูกต้อง
Er hat
อืม ว่ามาเลย
einen Tee.
อันนี้เป็นเครื่องหมายคำถาม เป็น Fragezeichen แปลว่าต้องเป็นประโยคคำถามค่ะ
Hat er
ใช่
Hat er einen Tee getrunken?
Einen Tee
Getrunken.
อืม ถูกต้อง
Ich habe meine gesucht ich habe meine Schlüssel gesucht.
อืม
Gesucht.
เดี๋ยวนะคะ Ich habe โอเค เขียนตรงนี้แล้วกัน
Meine Schlüssel
อืม
เกซู
Gesucht ถูกต้อง ต่อเลย
Ich habe Fu Fuß But But Gelernt Ich habe อ่านว่าอะไรนี่คือ Fuß Fuß
Früher
Fuhr
Früher แปลว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
Nie Worte
อืม
Worte
อืม
Gelernt Gelesen Gelesen
Ich habe früher ก่อนเนาะ
ค่ะ
Nie Wörter gelernt
Gelernt ถูกปะ
ฉันไม่เคยเรียนคำนี้มาก่อนเลย ถูกต้อง หรือเราจะกลับใหม่ก็ได้ค่ะ ว่าเป็น früher habe ich nie Wörter gelernt
อืม
สองตรงเนี้ย จุดสองจุดเนี้ยจะกลับสลับที่กันได้
ค่ะ
อันนี้งงไหมคะ
ไม่งงค่ะแต่ยังจับไม่ถูก
จับหมายถึงว่าจับอะไรเอ่ย
ไม่งงแต่ยังจับคำมาเรียงไม่ถูก
อ๋อ แต่เมื่อกี้ก็ทำได้อยู่นะ
เท่าไหร่ แต่ช้ามากคือ
ช้ามาก ใจเย็น เดี๋ยวอันนี้ก็เขียนมาส่งครูอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ เขียนจริงๆมันจะมีบางข้อที่เขียนได้สองแบบอย่างที่ครูบอกข้อที่เขียนได้สองแบบ
เออ
เช่น ข้อ B ใช่ไหมคะ ข้อ C
อืม
ข้อ D เกือบทุกข้อเลยนะเนี่ย โอเค อันนี้ไม่ต้อง เอาเป็นข้อ นี้ B C D H เนี่ยเขียนได้สองข้อ สองแบบ ดังนั้นเขียนให้ครูสองแบบ จริงๆข้อหนึ่งก็ได้
ที่สลับคำใช่ไหม
ใช่ ที่แบบ ที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบ
เอาคำนะ
ถ้าไม่พูดว่า Laura hat am Morgen ก็เป็น am Morgen hat Laura
เอามาเป็นโอเค
ใช่ ก็คือเนี่ยสลับที่อย่างเงี้ย มีแค่ข้อ R B C D แล้วก็ H
ค่ะ
จดไว้ค่ะ
เหลือแค่ไว้ค่ะโอ
โอเค
เคค่ะ
อันนี้คือการบ้าน ก็คือทำไปแล้วแหละ แต่ว่าเอาไปทำต่ออีกนิดนึง ของวันที่ 17/10 ทับ
ค่ะได้
เท่าไหร่อ่ะ ปี 21 โอเค